ปีฉลูครับ ปีฉลูต้องบอกว่าการงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงไม่อยู่กับที่ครับ ใครทำงานบอกเลยว่าช่วงนี้คุณไม่อยู่กับที่แน่นอนนะครับ เตรียมตัวเดินทางได้เลย มีโอกาสที่จะเปลี่ยนตำแหน่งงานได้เลยนะครับ ทำดีเข้าไว้ ขยันเข้าไว้นะครับ เผื่อฟ้ามีตานะครับ หัวหน้าเห็นนะฮะ ให้คุณเลื่อนขั้นได้ครับ คราวนี้เป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณต้องเหนื่อยมากๆกับการงานการเงินที่เหมือนอยู่ดีๆเงินเนี่ยที่เก็บเอาไว้นะฮะ เราจะไม่ใช้มันแล้วนะ ต้องใช้จ่ายออกมาเหือดแห้งหายไปหมดเลยนะครับ ค่อยๆคิดนะฮะ อย่าเพิ่งลงทุนนะครับ ไม่แนะนำเช่นกันให้การลงทุนเนี่ยทิ้งไว้ก่อนนะฮะ เพราะว่าคุณจะมีรายจ่ายอะไรเต็มไปหมด ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณจะเสียเงินอยู่แล้วนะครับ ลองคิดง่ายๆฮะ หาวิธีแก้โดยการซื้อบางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่มีค่าสำหรับตัวคุณเก็บเอาไว้เผื่อในอนาคตเป็นเงินเป็นทองให้เราได้อย่างเช่นทองคำแบบนี้นะครับ ใครที่มองอยู่ผมว่ามองในแนวนี้ดีกว่านะครับ แต่ห้ามเล่นเหรียญดิจิทัลนะครับ ขอย้ำนะครับว่าไม่เหมาะนะครับ ส่วนงานประเภทอื่นๆนะครับ ก็จริงๆแล้วอย่างที่บอกฮะ ปีฉลูพักไว้ก่อนนะครับ ระวังนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ต้องบอกแบบนี้ฮะว่ามีโอกาสเปลี่ยนตัวได้เช่นกัน ใครนะฮะที่มีความรักอยู่นะครับ เฮ้ย เหนื่อยนะครับ บอกเลยว่ามีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงนะฮะ มีอยู่สองแบบครับ หนึ่ง เลิกราอย่างเด็ดขาด เปลี่ยนแน่นอนนะครับ กับอีกประเภทหนึ่งครับ ถ้าคุณยังต้องการ keep relation อันนี้นะครับ อยากจะพัฒนานะฮะ ต้องเดินทางครับ ไม่อยู่ในถิ่นเกิดครับ ไปที่ไกลๆครับ ต่างคนต่างไปทำงานหรือหาอะไรเสริม ทำให้เวลากับตัวเองมากในช่วงเดือนนี้นะครับ ฉะนั้นจะได้รอดพ้นไปได้นั่นเองนะครับ ให้ระวังระวังกันนิดนึงครับ ใครที่ไม่มีแฟน อยากมีแฟนต่างชาติ ถือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ไปเที่ยวต่างจังหวัดไกลๆต่างประเทศ มีโอกาสมีคู่ได้ครับ แล้วจะค้นพบบางคนนะครับ ผมแนะนำว่าไม่ใช่คนประเภทชาติเดียวกัน เพศเดียวกัน ให้ลองคิดดูครับ ในเรื่องของสุขภาพนะครับ ผมจะแบ่งออกเป็นอย่างนี้นะ ในสองกลุ่มแล้วกันนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยให้ระวังเรื่องของระบบท้องนะครับ เกี่ยวกับการย่อยนะฮะ เป็นสิ่งที่อันตรายมากๆนะครับ ก็ให้ระวังไว้นิดนึง อาจจะท้องอืดท้องเฟ้อท้องอะไรอย่างเงี้ย ลองหาโปรไบโอติกหรืออะไรมาทานดูนะครับ เพื่อปรับสมดุลร่างกายนะครับ ส่วนอีกประเภทหนึ่งนะครับ ที่คนจะเป็นกันนะฮะ ก็อย่างที่บอกครับว่ายังมีเกี่ยวกับโรคเม็ดซีสที่แอบแฝงอยู่ อาจจะผุดขึ้นมา อันนี้ลองหมั่นตรวจนะครับ ให้ระวังกันนิดนึงแล้วกันนะครับ หรือรับประทานของที่สะอาดนะครับ แล้วต้องสุกนะครับ พวกปลาดิบอะไรเงี้ยให้ละทิ้งช่วงนี้อาจจะไม่เหมาะครับ การเสริมดวงนะครับ ผมแนะนำให้ไหว้เจ้าแม่กวนอิมนะครับ ปรางไหนก็ได้ครับ ขอพรท่านนะครับ ในเรื่องของความเมตตานะครับ ในการที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะฮะ ให้ไปในทางที่ดีครับ เสริมดวงได้ครับ คราวนี้เนี่ย ถ้าใครอยากเสริมดวงต่อสามารถทำบุญทำทานกับเด็กเล็กได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญฮะ ลองหาดูครับ